ชีวิตล่าสุด เบญจทราย หุ่นน้อย หลังไม่เห็น สิบห้า ปีเป็นแม่คน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนคิดถึงนั่นคือ ทรายเบญจทรายหุ่นน้อย หรือเบญจทราย กิยปัตย์ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี เกิดเมื่อวันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นนักร้องหญิง นักแสดงพิธีกร และนางแบบชาวไทย ทางด้านชีวิตรัก ทรายสมรสกับนายรังสรรค์กิยปัตย์เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองห้าสี่หก ณ โรงแรมแชงกรีล่า ปัจจุบันมีทายาทด้วยกันเป็นบุตรสองคนคือ น้องต้นน้ำ และน้องต้นไม้ สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงของทรายเบญจทรายเธอนั้น เข้าสู่วงการด้วยการเข้าประกวด The Boy Model Contest ของนิตยสารวัยรุ่น The Boy และเป็นพี่สาวของนักแสดงชื่อดังโอภิรดาเทียมเพชร ปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการชุมทางเสียงทองและชุมทางดาวทอง ทางช่องหลากสี และอดีตผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ทั้งนี้ทางด้านชีวิตการศึกษา เบญจทรายจบการศึกษาระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวิเศษศึกษา ระดับมัธยมศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร ระดับปริญญาตรีและปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยหลังจากที่เธอสร้างผลงานมากมายก็ได้หายหน้าตาไปจากวงการเพื่อไปดูแลทายาท และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมภาพล่าสุดและชีวิตปัจจุบันของเธอที่ต้องบอกเลยว่ายังสวยไม่เปลี่ยนเลยทีเดียว ทั้งนี้ผลงานในวงการเธอมีผลงานละครมากมายอาทิไอ้แก่น ช่องน้อยสี สองห้าสี่ศูนย์ อังกอร์ภาคหนึ่ง ช่องหลากสี สองห้าสี่สาม ทองห้า ช่องหลากสี สองห้าสี่สี่ บ่วงเล่ห์เสน่หา ช่องน้อยสี สองห้าสี่หก เพลงรักข้ามภพ ช่องหลากสี สองห้าห้าสอง พ่อตาปืนโต สอง หลานข้าใครอย่าแตะรับเชิญ ช่องหลากสี สองห้าหกหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงด้วย โดยมีอัลบั้มเกมรักเกมกีฬาร่วมกับทัศพลหอมวงและแมงปอชนทิชา แบงค์ บุญชัยและนิชาดาริน เด่นชัย สายสุพรรณและพิมยาดา และบริพันธ์ชัยภูมิ สิบสาม มิถุนายน สองห้าสี่หก อัลบั้มชุมทางเสียงทองหนึ่ง ร่วมกับพิธีกรรายการชุมทางเสียงทอง อัลบั้มชุมทางเสียงทองสอง ร่วมกับพิธีกรรายการชุมทางเสียงทอง และอัลบั้มชุมทางเสียงทองสาม ร่วมกับพิธีกรรายการชุมทางเสียงทอง อัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์บ้านไร่อลเวง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด อัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์แม่ครัวหัวไข่ สองห้าสี่แปด ถึง สองห้าสี่เก้า อัลบั้มเพลงประกอบละครเพลงรักข้ามภพ สองห้าห้าสอง และเพลงเหมือนอธิษฐานต้นฉบับ Like a Prayer ของ Madonna ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ